ให้กับภาพเงาของผู้เล่นบาสเกตบอลบนโลโก้ของ N B A ที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แม้ว่าทาง N B A จะไม่เคยยืนยันอย่างเป็นทางการ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาลิขสิทธิ์ แต่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นภาพของเขา Mister Clutch ฉายานี้มาจากความสามารถอันโดดเด่นของเขา ในการทำแต้มสำคัญในช่วงเวลาวิกฤตของเกม หรือ Clutch Time ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือการยิงลูกชู้จากระยะ หกสิบ ฟุต ในวินาทีสุดท้าย เพื่อตีเสมอในเกมที่ สาม ของ N B A Final ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แม้ว่าในยุคนั้นจะเป็นลูกสองแต้ม และทีมจะแพ้ในช่วงต่อเวลา สมัยผู้เล่น Los Angeles Lakers ตลอดอาชีพ เขาเล่นให้กับทีม Los Angeles Lakers เพียงทีมเดียวตลอด สิบสี่ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ความสำเร็จส่วนบุคคล ติดทีม N B A All-Star ทุกปี